สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอไอเดียโซล่าช็อปกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการรีวิวการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าค่ะ วันนี้หน้างานของเราอยู่กันที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีจ้า ก่อนอื่นปอต้องกราบขอบพระคุณพี่แหม่มและก็คุณซิจิมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจให้ปอและทีมงานของ Ideasolar Shop ได้เข้าไปให้บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าค่ะ วันนี้หน้างานของเราติดตั้งกันเป็นรุ่น EV Charge Level สอง หรือที่เรียกกันว่า Wall Box AC Charge นะคะสำหรับรถยนต์ Porsche รุ่น Cayene จ้า ค่ะ ซึ่ง การติดตั้งเครื่องชาร์จรุ่นนี้นะคะ จะทำให้ชั่วโมงในการชาร์จเร็วขึ้นกว่าสายชาร์จเดิมที่ติดมากับตัวรถหรือแถมมากับตัวรถนั่นเองนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำการติดตั้งและกำลังทดสอบระบบให้กับลูกค้านะคะ หลังการติดตั้งนะคะค่ะ ตามระบบมาตรฐานของไฟฟ้าเหมือนเดิมในส่วนของการติดตั้งนะคะ การเดินสายไฟนะคะ แล้วก็ปักกราวนะคะค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจมีรถ อี วี มีรถ Plug-in Hybrid ก็สามารถติดต่อปอเข้ามาได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องทางในการติดต่อนะคะค่ะ ติดต่อปอไอเดียโซล่าช็อปสาขากระทุ่มแบนติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง นะคะ ส่วนสาขาลำพูนติดต่อคุณก๊อฟและน้องแอดมินส้มไปได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด ค่ะ เราทั้งสองสาขายินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ทุกชนิดนะคะ ทางเราก็พร้อมให้บริการทั้งสองสาขาเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรีวิวหนึ่งสถานีชาร์จส่วนตัวของเราในวันนี้นะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามปอด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube Channel ค่ะ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าปอจะมารีวิวสถานีชาร์จส่วนตัวให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามเป็นอย่างดีนะคะ มาโดยตลอด แล้วก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ